สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกปะทะ สามร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องคลิปข่าวเก่าคลิปหนึ่งครับ เป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งตรงชายแดนในอดีต ซึ่งภาพที่เราเห็นในคลิปเนี่ยเอ่อมันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลย และวันนี้เราก็ได้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์สถานการณ์ระหว่างประเทศ ที่ติดตามประเด็นความขัดแย้งทั่วโลกมาอย่างยาวนาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือปกติเวลาเราดูข่าวสงครามเนาะเราก็จะดูว่าใครยิงใคร ใครแพ้ใครชนะ แต่ว่าวันเนี้ยเราจะลองมองต่างออกไปนิดนึงนะครับ เราจะไม่ตัดสินว่าใครถูกใครผิด แต่เราจะมาถอดรหัสกันว่า เรื่องเล่าหรือว่า narrative ที่คลิปข่าวนี้นำเสนอเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมายังไง มีเทคนิคอะไรซ่อนอยู่ และมันอยากจะสื่อสารอะไรกับคนดู นี่คือภารกิจของเราในวันนี้เลยครับ
ค่ะ เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าในยุคนี้เนี่ย การรบมันไม่ได้มีแค่ในสนามรบจริง ๆ อย่างเดียว แต่มันมีในสนามข่าวสารด้วย ซึ่งบางครั้งก็อืมสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มีฉากหนึ่งที่ผมดูแล้วก็ยังแบบคาใจอยู่จนถึงตอนนี้เลย คือภาพทหารไทยกลุ่มหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์กำลังเดินเรียงแถวเข้าไปในพื้นที่ปะทะเลยนะครับ ทั้งๆที่มีเสียงปืนดังอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
ถ้ามองแบบคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยมันดูเสี่ยงมากเลยนะทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะภาพที่เราเห็นเนี่ย มันขัดกับความรู้สึกของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ที่ว่าพอได้ยินเสียงปืนปุ๊บ ต้องหาที่กำบังทันที
ครับผม
แต่ว่าในหลักการทางทหารนะคะ โดยเฉพาะการเคลื่อนที่เข้าตีเนี่ย การกระทำแบบนี้ไม่ใช่ความบุ่มบามเลย แต่มันคือเรื่องของวินัยแล้วก็ยุทธวิธีค่ะ
วินัยกับยุทธวิธีเหรอครับ
ใช่ค่ะ การเดินอย่างเป็นระเบียบภายใต้สภาวะกดดันแบบนั้น คือการรักษาความต่อเนื่องของการรบ หรือที่เขาเรียกว่าโมเมนตัมเอาไว้ ถ้าทุกคนแตกตื่นวิ่งหาที่กำบังกันหมด แผนที่วางไว้ก็จะพังทันทีเลยค่ะ
อ๋อ
การควบคุมสถานการณ์ก็จะหายไป กลายเป็นการเอาตัวรอดแบบเอ่อไร้ทิศทาง ซึ่งแบบนั้นน่ะอันตรายกว่ามาก
เข้าใจแล้วคือการหยุดหรือว่าการแตกแถวเนี่ย มันจะทำให้เรากลายเป็นเป้านิ่งได้ง่ายกว่า แล้วก็เสียการควบคุมไปด้วย เหมือนที่เขาพูดกันว่าช้าๆแต่มั่นคงอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ มีหลักการหนึ่งในการฝึกหน่วยรบพิเศษที่บอกว่า slow is smooth and smooth is fast ก็คือ ช้าคือความราบรื่น และความราบรื่นคือความเร็วนั่นเอง
อือหือ
การเคลื่อนที่อย่างสุขุมเป็นระเบียบ แม้จะดูช้านะคะ แต่มันทำให้หน่วยรบยังทำงานเป็นทีมได้ ควบคุมพื้นที่ได้ แล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้เร็วกว่าการวิ่งแบบไร้แผนซะอีก
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพที่เห็นมันมีความหมายลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่แค่เรื่องความกล้าหาญอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของหลักการที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี แล้วดูเหมือนว่าคลิปข่าวก็พยายามจะตอกย้ำภาพความเป็นมืออาชีพนี้ด้วยอีกฉากหนึ่ง คือฉากที่ทหารนายหนึ่งใช้จรวด RPG ยิงแค่นัดเดียวเลยครับ
ค่ะ ฉากนั้นเป็นยังไงคะ
ในคลิปคือทหารนายนั้นแบก RPG ขึ้นประทับบ่า เล็งแล้วก็ยิงออกไปตู้มเดียว
ค่ะ
ผลก็คือกระสุนมันพุ่งไปโดนเสาสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ไกลๆ พังครูนลงมาเลย แม่นเหมือนจับวางเลยครับ
ฉากนี้ล่ะค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการวิเคราะห์ทางยุทธวิธีที่น่าสนใจ การทำลายเสาสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่แค่การยิงทำลายของไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
แต่มันคือการโจมตีระบบการบังคับบัญชาและการควบคุม หรือที่ในวงการทหารเขาเรียกว่า ซี ทู
ซี ทู
ใช่ค่ะ Command and Control มันคือการทำให้ข้าศึกเนี่ยตาบอดแล้วก็หูหนวก
อ่า
หน่วยรบแนวหน้าของเขาจะไม่สามารถติดต่อกับกองบัญชาการได้ ไม่สามารถประสานงานกันได้ ซึ่งมันจะสร้างความโกลาหล แล้วก็ลดประสิทธิภาพในการรบลงไปแบบมหาศาลเลยค่ะ
โห หมายความว่าการยิงนัดนั้นนัดเดียวเนี่ย มันส่งผลมากกว่าแค่เสาต้นหนึ่งที่พังไป
ใช่ค่ะ แต่มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของเขาเลย
ถูกต้องค่ะ และการที่หน่วยรบเลือกใช้ทรัพยากรที่มีค่าอย่างจรวด RPG
ค่ะ ซึ่งปกติเอาไว้ยิงรถถัง ใช่ค่ะ แต่เอามายิงใส่เป้าหมายที่เป็นแค่เสาสื่อสารเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีการจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือมองว่าการทำลายระบบสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันคุ้มค่ากับการใช้กระสุนนัดนี้
และยังทำสำเร็จในนัดเดียวด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ที่คลิปต้องการจะสื่อ นั่นก็คือความแม่นยำและความเด็ดขาดของฝ่ายเรานั่นเองค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพแล้วว่า คลิปข่าวนี้กำลังสร้างเรื่องเล่าของฝ่ายไทย ว่าเป็นหน่วยรบที่มีวินัย เป็นมืออาชีพ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากเลยคือ วิธีที่คลิปนำเสนอภาพของฝ่ายตรงข้ามครับ เพราะมันช่างแตกต่างกัน ราวฟ้ากับเหวเลย โดยเฉพาะฉากที่ทหารฝ่ายตรงข้ามกำลังโพสท่าถ่ายรูปกัน
อ๋อ ฉากนั้นเป็นหนึ่งในฉากที่คนจำได้มากที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดเนาะ เรากลับเห็นภาพทหารฝ่ายตรงข้ามในชุดเต็มยศกำลังโพสท่ากับอาวุธ แบบว่าสารพัดชนิดเลยทั้งปืนอาก้า เครื่องยิงลูกระเบิด
อืม
เหมือนกำลังถ่ายแบบลงนิตยสาร จนผู้บรรยายในคลิปถึงกับแซวว่าคอนเทนต์คืองานหลักการรบเป็นงานรอง ผมดูแล้วก็อดขำไม่ได้นะ มันดูเหนือจริงมาก
พฤติกรรมแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะวิเคราะห์กันจริง ๆ จัง ๆ เนี่ย มันตีความได้สองทางเลยค่ะ
ยังไงครับ
ทางแรกคือมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการทางจิตวิทยา หรือ Psy-Ops ที่เขาตั้งใจทำขึ้นมาก็ได้ค่ะ
ไซออปส์หรือสงครามจิตวิทยาที่เคยได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของมันไม่ใช่การเอาชนะในสนามรบด้วยกระสุน แต่การเอาชนะในสมรภูมิแห่งการรับรู้
อ๋อ
การถ่ายภาพกับอาวุธเยอะๆ แล้วเผยแพร่ออกไป มันคือการส่งสารว่า เราแข็งแกร่งนะ เรามีอาวุธพร้อม เรามีขวัญกำลังใจที่ดี ซึ่งสารนี้มีผู้รับสองกลุ่มหลักๆ เลยหนึ่งก็คือประชาชนในประเทศของเขาเอง
ครับ เพื่อให้มั่นใจในกองทัพ
ใช่ค่ะ แล้วสองก็คือฝ่ายเราเพื่อพยายามข่มขวัญ ลดทอนกำลังใจของเรา
น่าสนใจมากครับ แต่ที่แปลกคือในช่วงเดียวกันนั้น เราได้ไปเจอบทความที่แปลมาจากสื่อของรัฐบาลฝ่ายตรงข้าม เขาใช้ภาพถ่ายเซตนี้เลยนะครับ มาพาดหัวข่าวว่า ขวัญกำลังใจของทหารเราสูงเสียดฟ้า พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย
นั่นแหละค่ะ คือหัวใจของสงครามข่าวสารเลย
คือภาพเดียวกันเลย
ภาพเดียวกันเหตุการณ์เดียวกัน แต่การตีความการให้ความหมายนี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งมันก็นำเราไปสู่การตีความในทางที่สองซึ่งเป็นทางที่คลิปข่าวของไทยเราเลือกที่จะนำเสนอ นั่นก็คือภาพเหล่านี้สะท้อนถึงการขาดวินัย และความเป็นมืออาชีพที่น่ากังขา
อืมหือ
การมัวแต่ให้ความสำคัญกับการสร้างภาพลักษณ์ส่วนตัว แทนที่จะจดจ่อกับภารกิจตรงหน้า มันจึงถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการด้อยค่าฝ่ายตรงข้ามทำให้พวกเขาดูไม่น่าเกรงขาม แล้วก็ดูตลกในสายตาของผู้ชมฝ่ายเราค่ะ
คือมันเป็นการสู้กันด้วยเรื่องเล่าจริง ๆ เลยนะ ฝ่ายหนึ่งบอกว่านี่คือความแข็งแกร่ง อีกฝ่ายบอกว่านี่คือความไม่เป็นมืออาชีพ แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อเรื่องเล่าของฝั่งไหน โอ้โห การต่อสู้ในสมรภูมินี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ เพราะมันลามไปถึงเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลด้วย มีอีกฉากหนึ่งในคลิปที่ผมว่า แปลกมาก
ฉากไหนคะ
เป็นฉากที่ทหารฝ่ายตรงข้ามคนหนึ่งกำลังบริกรรมคาถาอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
ค่ะ
แต่ผู้บรรยายในคลิปก็ตั้งข้อสังเกตแบบติดตลกว่าคาถาที่ท่องอยู่อาจจะเป็นคาถาเมตตามหานิยม
อ๋อ
แทนที่จะเป็นคาถาคงกระพันชาตรี แล้วยังแซวต่อไปอีกว่า ถ้าเชื่อมั่นในรอยสักยันต์บนตัวว่าเหนียวจริงทำไมถึงยังต้องใส่เสื้อเกราะกันกระสุนอีกชั้นล่ะ
ประเด็นนี้นะคะ ถ้าเรามองอย่างเป็นกลาง ในทางจิตวิทยาการรบแล้วเนี่ย การมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทหารชาติไหน ศาสนาอะไร ในสภาวะที่ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตายทุกวินาทีอะการสวดมนต์ การพกเครื่องราง หรือการระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันคือกลไกการรับมือกับความกลัวที่ทรงพลังมากค่ะ
ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่ต้องหาที่พึ่งทางใจในยามคับขัน
ถูกต้องค่ะ แต่สิ่งที่คลิปข่าวนี้นำมาใช้เป็นอาวุธ ไม่ใช่ตัวการกระทำแต่เป็นวิธีการนำเสนอค่ะ
อ๋อ
การหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพร้อมกับคำบรรยายที่แบบเสียดสีแล้วก็ตั้งคำถามที่ชวนให้รู้สึกขัดแย้งอ่ะมันเป็นเทคนิคการลดทอนความน่าเกรงขามของฝ่ายตรงข้ามที่แยบยลมาก มันเปลี่ยนภาพของนักรบที่น่ากลัว ให้กลายเป็นคนที่ดูงมงาย แล้วก็ขาดเหตุผลในสายตาของผู้ชม
ครับ ซึ่งนั่นคือเป้าหมายของมัน
ใช่ค่ะ คือการทำลายภาพลักษณ์ของศัตรู
ที่น่าสนใจคือเราได้เห็นรายงานชิ้นหนึ่งจากกลุ่มผู้สังเกตการณ์นานาชาติที่อยู่ในพื้นที่ช่วงนั้นพอดีเลย รายงานของเขาก็บรรยายสั้นๆ แค่ว่า พบว่ากำลังพลของทั้งสองฝ่ายมีการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อทางจิตวิญญาณ เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจ
อืม
คือเขารายงานตามข้อเท็จจริงเลย โดยไม่มีการตัดสิน หรือใส่ความเห็นเชิงขบขันเข้าไปเลย
นั่นคือความแตกต่างที่ชัดเจนมาก ระหว่างการรายงานข่าวตามหลักสากล กับการสื่อสารในช่วงภาวะสงคราม คลิปข่าวที่เรากำลังวิเคราะห์กันอยู่นี่ มันไม่ใช่แค่การรายงานข้อเท็จจริง แต่มันคือปฏิบัติการข่าวสารหรือ Information Operation ที่เราเรียกสั้นๆว่า ไอ โอ ชิ้นหนึ่งเลยค่ะ
โห
ที่มีเป้าหมายชัดเจนในการสร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายตัวเอง แล้วก็ทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามไปพร้อมๆกัน
พอเรามานั่งไล่เรียงดูทีละฉากๆแบบเนี้ยเรามันเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ว่าจากการเจาะลึกในวันนี้ สิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่แค่การสู้รบด้วยปืนและกระสุน แต่มันคือการต่อสู้กันด้วยเรื่องเล่า
ใช่เลยค่ะ
คลิปข่าวนี้ทำหน้าที่เป็นอาวุธชิ้นหนึ่ง ที่สร้างภาพของทหารไทยให้ดูเป็นวีรบุรุษที่มีวินัยเป็นมืออาชีพ ขณะเดียวกันก็วาดภาพฝ่ายตรงข้ามให้ดูเหมือนเป็นตัวตลกที่ขาดประสิทธิภาพ แล้วก็ให้ความสำคัญผิดเรื่อง
เราแม่นยำ แต่เขาเก้ๆกังๆ เรามุ่งมั่นในภารกิจ แต่เขาสนใจแต่คอนเทนต์ สิ่งเหล่านี้ถูกนำเสนอออกมาอย่างเป็นระบบ เพื่อหล่อหลอมการรับรู้ของผู้ชม ให้คล้อยตามไปในทิศทางที่ผู้สร้างต้องการค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ และก่อนที่เราจะจากกันไป ผมก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้แล้วครับว่า ในยุคที่ทุกคนเข้าถึงสื่อได้ง่ายและรวดเร็วแบบนี้ ครั้งต่อไปที่เราได้ดูภาพหรือคลิปวิดีโอจากเหตุการณ์ความขัดแย้ง ไม่ว่าที่ไหนในโลกก็ตาม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรื่องเล่าที่เรากำลังรับชมอยู่นั้น คือความจริงทั้งหมด หรือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปฏิบัติการข่าวสารที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแยบยลเราอาจจะต้องตั้งคำถามให้มากขึ้นนะครับว่า ภาพนี้กำลังบอกอะไรเรา และในขณะเดียวกัน มันกำลังจงใจไม่บอกอะไรเราบ้าง วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วให้มุมมองที่ลึกซึ้งทำให้เราดูข่าวสงครามได้สนุกและมีมิติมากขึ้นเยอะเลยครับ
ด้วยความยินดีค่ะ เป็นการพูดคุยที่สนุกมากๆค่ะ
และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ หากชื่นชอบการวิเคราะห์สถานการณ์รอบโลกในมุมมองที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องโลกปะทะ สามร้อยหกสิบ ของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ